จะยังกิน
มื้อนี้จะนึ่งข้าวก่ำค่ะ
ใส่โอ้หนึ่งข้าวกำครับ
นึ่งข้าวก่ำนึ่งข้าวก่ำ
อาจจะไม่เห็นนะครับมันดำ
<laughs> นี่ค่ะมีผัก
<laughs> ผักอีหยัง
อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังเหรอ
ดอกต้นทานตะวัน
อ๋อ ยอดทานตะวันบ่
ยอดทานตะวัน
แล้วก็จะลวกผัก
ลวกผักบ่
ลวกผักค่ะ แล้วก็จะมีแจ่วปลาแดก
เจ้าปลาบองนะครับ
แจ่วบองค่ะ
อืม
แจ่วบองปุกละหนึ่งร้อยบาท ขายค่ะ
ขายบ่
ขายขาย แล้วก็จะมีนี่ค่ะ
อันนี้คือ
ปลาขาวสร้อยค่ะ
ปลาขาวสอยครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง
นี่เบื้องเหนือครับพี่น้องครับโอ
ค่ะ เบิ่งเนื้อเลย้ค่ะ สวยงาม
สวยงามมากนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เมื่อนี้สิปิ้งเนาะ
มื้อนี้จะทอด
ทอดกินกับแจ่วบอง
แจ่วบองค่ะ
ผักลวกครับพี่น้องครับขั้นแรกนึ่งข้าวซะก่อน
ค่ะ นึ่งข้าวก่อนค่ะ ฝนตกเนาะ บรรยากาศดีดี
ลวกผักก่อน
ลวกข้างหม้อลวกผักไว้แล้วก็เฮากะมาแกะปลาค่ะ ทอดจักอันพี่มก
พออิ่ม
นี่เนาะตอกหนึ่งเนาะ
โอ้หมอเขาขึ้นแล้วนะ
หอม
แกะปลาบ่
แกะปลา
แกะปลาทาครับพี่น้องครับเขายังบ่สุก
เขากระท่านได้สุก รออันนี้นำ ต้มน้ำ ไอ้ลวกผัก พอดีลวกผักจะเสร็จ ปลาตัวงามเนาะ เนี่ย ปลาตัวงาม แล้วกันเกล็ดเนี่ย เกล็ดนี่แบบบ่มีติดโตเลย สวยงามอีหลี บ่มีเกล็ดติดเลยค่ะนี่ เอาเกล็ดออกอย่างดี
งามงาม
งาม
เดี๋ยวเราสิมาซิมกันว่าสิแซ่บส่ำใด
ค่ะ ปลาสร้อย ปลาสร้อยพวง ร้อยห้าสิบคือกันค่ะ
ได้หลายเด้อพี่น้อง
นี่ จักโตนี่ สอง สี่ หก แปดโต แปดโตอิ่มอยู่เนาะพี่หมกเนาะ
น่าจะ
น่าจะ
โอ้แสดงว่าได้หลายตัว
โอ้นี่นี่ เอาตัวใหญ่ปะ
โอ้ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่เนาะ โอ้ มันก็สิได้เอาออกเบิดแล้วนี่ อ๋อ ลืมนะจะเอาแต่อันนี้ออกเนาะ นี่ อุ้ย ตัวใหญ่ หอม เอาสองตัวบ่ตัวใหญ่ นี่โอ้ยเสียดายอ่ะบ่ทอดเบิดพี่น้องกินบ่เบิด ผักนี่บ่ต้องลวกสุกหลาย ลวกพอยุบได้เลย น้ำเดือดแห้งแล้วตอนนี้
บ่ต้องเฮ็ดสุกหลาย
แม่นค่ะเฮ็ดพอผักยุบ ว้าว <laughs> หอมเนาะผักอันนี้ไหม
ดีครับ โอ้ยเป็นตาแซ่บ
อันนี้อันนี้แค่ทอดยังบ่สุกเด้นี่ยังเป็นตาแซ่บปานนี้
น่าอร่อย
แค่ลงน้ำมันซื่อๆ
เขาเอิ้นปลาหยังก่อน
ปลาขาวสร้อย
ปลาขาวสร้อยครับพี่น้องครับโอ้ยดีแต่ดีว่าตัวใหญ่ๆจั่งซี้ทอดทอดโดนจักหน่อย
ทอดใจเย็นๆ ทอดใจเย็นๆค่ะ
เฮ็ดไฟอ่อนๆเด้อพี่น้อง
เฮ็ดไฟอ่อนๆเราสิได้กิน
อย่าทำไฟแรงนะมันสิมันสิกรอบโพด
เราสิได้กินของแซ่บๆเราต้องใจเย็นๆค่ะพี่น้องพู้นน่ะอู้ยเบิ่งแหน่แค่ทอดยังบ่แล้วเดะนี่ ต้องให้เหลืองกว่านี้อีกค่ะ
สุกแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับบ่ต้องเฮ็ดกรอบเราไม่ต้องทำกรอบมาก
แม่นแล้วเจ๊มกบ่มักกรอบเฮ้ยร้อน
ไม่หยังล่ะ
<laughs> น้ำมันเด่นถึก
โอ้ย
พู้นน่ะค่ะ
เบิ่ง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 
เหลืองคัก
เฮ็ดให้เนื้อเห็นเนื้อเบิ่งพี่น้องโอ้ยเป็นจั่งใดโอ้ยน้ำลายไหลครับพี่น้องเบิ่งน้ำมัน
น้ำลายไหลน้ำมันเยิ้มสุกง่ายขนาด
เอาตัวนี้ตัวน้อยครับตัวขนาดปกติเลยครับเด้อ
โตส่ำนี้แหละแซ่บ
ตัวขนาดปกติครับสวยงามตามท้องเรื่องพี่น้องทางต่างประเทศก็อยากได้อยากได้แต่ว่ามันจั่งใดล่ะ
ส่งยากโควิด
มันส่งยากครับมันส่งแบบคือพี่น้องต้องเสียค่าส่งเองอะแต่มันแพงทีนี้ <laughs> ราคาก็ต่างกัน
แล้วก็ราคาก็ต่างกันเพราะว่า เราเอ่อต้องดำเนินการหลายอย่างต้องเข้าไปถาม ปน
ทอดจักตัวเรา
เด้
นี่ครับทอดแล้ว
กินเบิดบ่เนี่ยสองคนน่ะ เอิ้น เอฟ ซี มากินนำเด้อ
เออเพิ่นกินอยู่บ้านนี่ล่ะเพิ่นกินนำเรานี่ล่ะแต่เพิ่นนั่งอยู่หน้าจอนี่ครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวสิโยนออกจอไป
อื้อ เอาพอแล้ว
พอแล้วอู้สองตัวนี้
สีสันสวยงามครับ
เหลือง เหลืองอลามงามตา ว้าว
สวยมากนะครับ ปลาที่ว่ามันคน
คนก็งามดอก
ช่วยเขาบานี่พี่น้องโอ้เขากำ
อืม
ข้าวกำ
อุ้ย ฮ้อนๆ อืมชิมก่อน
เขากำครับพี่น้องครับโอ้ย เขาข้างงามแต่มีขายอยู่บ่
ตะกี้ไม่ขายอยู่เดี๋ยวนี้มันเบิด เพิ่นจองเบิดแล้ว
ได้แล้วครับบาทนี้
อืมพี่น้อง หอม
ใส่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 
หอมค่ะหอม แซ่บ กินข้าวกันปะ
ไป จัดเลย นี่แล้วแล้วครับพี่น้องครับทอดปลาแห้งนะครับ กินกับ ผักสดนะครับแล้วก็นี่ขาดบ่ได้ครับพี่น้องครับก็คือ
ปลาแดกบอง
ปลาแดกบองของเราเองนะครับนี่เนื้อแดงๆครับพี่น้องเนาะนะฮะแล้วก็ยังมีผักลวกนะครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือ
ข้าวก่ำ
นี่ข้าวก่ำครับพี่น้องครับ
ฮ้อนๆ
ฮ้อนๆครับพี่น้องครับ
นี่ค่ะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวไหนไหนไหนดูดิ โอ้ ฮ้อนผักสด ผักลวกนะครับมื้อนี้
จ้ะ
ปลาแห้งปลาสร้อยขาวนะครับ
ปลาสร้อยขาวปลาขาวสร้อยอุ้ยท้องมันกับมันพี่หมกพูน่ะ
ปลาขาวสร้อย
นี่ลืมเบิง
ใส่
พูน่ะเห็นบ่
จับมึงด้วย
ท้องมันเป็นมันๆเลยเห็นบ่
โอ้
อืม เนี่ย
ผมจะแซ่บหลายพี่น้อง
จ้ะ น่าอร่อย
อืม
อุ้ยมาเร็วๆหิวข้าว
มาครับบัดนี้โอ้แล้ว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 นะครับมื้อนี้ใส่เสื้อกันหนาวเท่นะจักหน่อย
<laughs> หนาว
<laughs> หนาวครับพี่น้องครับ
อากาศหนาวค่ะพี่น้องฝนกะตก
เบิ่งปลาครับโอ้ย นี่นะครับ
จ้ะ
ปลาขาวสร้อย โอ้ข้าวก่ำบาดนี้
ข้าวก่ำ อุ้ยฮ้อนๆเลยพี่น้อง ปั่นได้บ่เลยเฮา
โอ้
<laughs>
กำบ่กำมือว่าจะแหลม
มือไปจับหยังมานั่น พี่น้อง <laughs>
อืม
ปั้นข้าวก่ำติด อ่อนตอน
เว้าโลด
ติ
อืม
พี่น้องสิบ่ว่าอีกบ่ ปั้นข้าวก่ำติดหำอ่อนตอน <laughs> <laughs> เอาผู้เฒ่าพาว่าเด้ค่ะพี่น้องบ่ได้ลามกเด้อ
ปั้นข้าวจี่
<laughs> มันบอกบ่ได้ อืม ข้าวก่ำใส่กับแจ่วปลาแดกพี่น้อง
อืม
อืมยำปุดๆอยู่เนาะ
กรอบ
อิหยังกรอบข้าวก่ำติ
อืม กรอบทั้งข้าวก่ำกรอบทั้งอั่น
<laughs>
ปลา
อืม อืม
นี่ต้นทานตะวันครับ
แซ่บ
ต้นอ่อนทานตะวันเลยครับ
น่ะ ผักอันนี้ก็คุยปลาแดกเลยเด้
กินเลยครับ
พี่น้องลวกผัก คุยกับแจ่วปลาแดก อืม อืมท้องมันแหม มันตะมันแท้ขอชิมแหน่ อืม
อืมกระดูกก็กินได้
อื้อหือ
อืม
มันน่ะ
แซ่บบ่
อืม แจ่วบองนี่ก็คุยเด้ บ่ต้องย้านว่าเค็มค่ะพี่น้อง
คือปลาโดยธรรมชาติ มันสิมันอยู่แล้วพี่น้องครับ ข้าวก่ำที่จริงมันต้องใส่ หุงใส่ข้าวนำ จักหน่อย
ใส่อยู่
บ่มันก่ำนำกันติ
แม่น
มันออกสีอยู่ อืมพี่น้องอืม อืม ต้นท้องมัน
อืมท้องอยากกินท้อง
เนื้อพี่น้องมันปลาบ่เป็นหยัง
บ่อ้วนนะ
บ่อ้วน เป็นไง
อื้อหือ อืมแซ่บ
เนื้อบริเวณเหนียวนุ่ม
มันมัน
มันครับ
มันมัน แจ่วนี่ก็คุยเด้ พี่มก คุยเลย เราตักแจ่วนี่พี่น้อง ตักแต่ส่ำเราสิกินอย่าตักหลาย คันตักหลายแล้วมันเหลือมันบ่เป็นตากิน เนี่ยเราก็เอาผักต้วยเลย
อืม
อืม <laughs>
อืม ผักบ่
แซ่บ อืม มันมันดี อืม
ต้องเข้าสดเอาบัง
อืม <laughs> เฮ็ดแทนข้าวเจ้าก็เลย
ฝนจักลงมั่งเลยนะพี่น้องเอ้ย
ลงโลลงโหลด
เพราะว่ามันที่แปดฮอดเท่าไหร่ที่สิบบ่
อืม
ตกแห้งอีหลีเมื่อคืนนี่
ได้ฟิงไฟเอาเนี่ย
มื้อเช้านี่ก็ใส่มายังไง โอ้ยย้านแต่หักคอหัก พายุเข้าช่วงนี้
พายุอิหยังบุเนาะจะแม่นมาเข้ายามนี้
แต่ฝนมาจั่งซี้ เป็นตาไปหาหน่อไม้ให้เนาะ <laughs>
แม่น หน่อไม้คือสิขึ้นเนาะ ไปเก็บเห็ดบ่
อือ ฝนตกมันหนาวอะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าอั่น บางเทื่อปลาแตบขึ้นเนาะ
อืม
เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาแปมมันเบิดหมดฤดู ก็เลยบ่รับปากพี่น้องว่าสิได้บ่
อืม
ถ้าเกิดว่ารับปากไว้แล้วปลามันบ่ติดปลามันบ่ติดดัง ก็สิได้ยกเลิก
อืม ไอ้เนี่ยปลาขาววงปลาเสื่อมปลารส ปลาขาวสวยมีตลอด
แม่นค่ะ
มีตลอดพี่น้อง
ปลาแปบต้องรอหนาวหน้า
หน้าหนาว
หนาวปีหน้า
โอ้ เว้ามันจบเลยแม่ <laughs> อืมกรอบเลย
ตัวใหญ่ๆ
บางคนก็ <coughs> บางคนก็เอาไปตำแจ่ว
รอกินท้องก่อน ตำได้กัน
ตำแจ่วปลาแห้ง
หน้าท้องมันนะพี่น้อง อื้อหือ
มันสมใจไหมล่ะสิ
แซ่บบ่ต่างกันกับปลาแปบ รสชาติเดียวกันเลย แล้วก็บ่เค็มเนาะ รสชาตินัวพอดี
บ่ ของเรานี่ เน้นพอดีครับบ่เค็ม
บ่เค็มค่ะพี่น้อง เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นถามมาหลายว่า ปลานี่เค็มบ่ บอกเลยเลยว่าบ่เค็มค่ะ
บ่เค็มครับ
อือหือ
พี่น้องเอาไปปรุงใหม่เลย ไปเฮ็ดแจ่วกิน กินกับอะ ได้เลย โอ้
ค่อยร้อยกินท้องมันละ
กินข้าวอิ่มหานอนตั่ว
อ๋อ ผู้ใดสิมาหา สิได้เฮ็ดสปอร์ตเลือกตั้ง
บ่ได้นอนดอกวันน่ะ
บักไมเคิลมาอีกแล้ว
อืม อืม
ผักกาดส้ม
เอาพื้นปลาแห้งนี่ปลาอิหยังก็แซ่บเนาะ
ลวกแซ่บ ปลารสก็แซ่บปลาเสื่อมก็แซ่บ
ข้าวรสก็แฮ่งแซ่บปลาเสื่อมก็แฮ่งแซ่บพี่น้องเอ้ยเขียดก็แฮ่งแซ่บข้าวปุ้นแฮ่งแซ่บ
อืมข้าวปุ้นเส้นเหนียวนุ่มเส้นใสพี่น้องบ่มีสีเด้อ
เออ
อืมเป็นตาไปเฮ็ดอั่นแจ่วผงดีเนาะทอดหรือปิ้งก็ได้ให้มันกรอบๆเอาไปตำแจ่วบัดนี้
ตำใส่น้ำพริกตำใส่
ใส่พริกพริกผงพริกป่น
พริกแห้ง แล้วก็ผู้ใดมีแมงดาก็
ใส่ได้เลย
ใส่แมงดาไปนำ
อืมมื้อหน้าเรามาเฮ็ดติล่ะหาแมงดา
แมงดานี่ก็มีขายอยู่นำตลาดก็มี
อืม
แต่ถ้าเป็นหน้าฝนเนาะเราสิได้กินแมงดาแบบจากจากแหล่งน้ำธรรมชาติ
อืมมันหอมเด้
หอม
แมงดานั่นแมงดาธรรมชาติมันหอมอืมปลาสองตัวกินสองคนก็อิ่มพี่น้อง
นี่บ่
อืมสองตัวใหญ่มันกินเด้
<laughs>
อืมมันมันเนาะหนังปลาก็กินได้แซ่บคือเก่า
อืมแซ่บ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 
แซ่บคือเก่าคือเดิม
อากาศก็สิเป็นจั่งซี้เนาะมื้อนี้เนาะครึ้มฟ้า
ครึม
ครึ้มฝน
ครึมครึมอำอึมครึม
บรรยากาศเป็นตานอนเพิ่นว่าอืมต้นอ่อนทานตะวันนี่ก็แซ่บเด้อเพราะว่าเป็นยาแต่หากบ่ได้ขายเด้อ <laughs> ไม่ได้ขาย ขายแต่ปลา อืม
เอฟซีเพิ่นถามซื้อมัน
มันแดงบ่
ปลูกกัน
โอ้มันนี่แซ่บเด้อ เนื้อมันเหลืองดี
มันน่ะ มันแครอท
มันแครอท เนื้อสิเป็นแครอทเลยล่ะ แต่ว่ารสชาติมันก็แซ่บ
แซ่บหวานดี มีวิธีอันนั้นพร้อมเด้
หือ
วิธีนึ่งมันจั่งใดให้มันหัวเหลื่อมงามงาม เดี๋ยวจั่งมาบอกเพิ่น
แม่นบ่
มื้อหน้าเราต้องมานึ่งกิน ถ้าเราได้นึ่งกินแล้วเราสามารถบอก
อืม
วิธีนึ่งมันได้ค่ะพี่น้อง อันนี้ได้เคล็ดลับมาจากเพิ่นคือกัน
อันนี้คือโตขนาดมาตรฐานนะพี่น้องเนี่ยกินได้เบิดโตเลย ต้วยเข้าไปนี่ คุ้ยเข้าไป อืม อืม
อื้อหือ ผักอันนี้หวานๆมันเข้ากัน เข้ากันเนาะ กับแจ่วปลาร้า ตอนแรกว่าสิตำบักแตง เลยบ่ตำค่ะพี่น้อง
มันแตง
หือ
มันแตงนี่บ่
อืม โอ้ อิ่ม
อิ่มแล้วบ่
อืม
อืมอากาศมันร้อนโพดบ่มันจั่งใดแปรปรวน
เป็นหยัง
ฝนคือมา
เพิ่นมามันก็หนาวแล้วบัดนี้
ฝนตกก็ยากเดะ
อืม
มนุษย์ มนุษย์หูกิน <coughs> ฝนตกก็ยาก หนาวก็ยาก ร้อนก็ยากเว้ย
เอาใจบ่ถูก
อันนี้ผักหยังเกาะ
ผักกาดซ้อม
ผักลวก
อือ อันนี้หยังเกาะ
ปลาแห้งทอด
บ่แม่น ปลาขาวสร้อย <laughs> อันนี้หยังเกาะ
ปลาแดกบอง
แจ่วปลาแดก
อันนี้หยังเกาะ
<laughs> อันนี้หยังเกาะ
เออ
เอฟ ซี เพิ่นลอยเบิ่งอยู่พู้น
เอาบอกไอดีไลน์เพิ่นนะ
<laughs> อ่ะสนใจปลาแห้งค่ะ ปลาเสื่อมเนื้ออ่อนปลารสเขียนแห้งนะคะปลาขาวซอยปลาขาววงพี่น้องแจ่วปลาแดกค่ะนี่ปุกละหนึ่งร้อยบาทอยากได้หยังกะเขามาสอบถามราคาก่อนหรือว่าโทรมาก่อนนะคะแอดไลน์มาที่
อืม
เอ บี บี สองสี่ห้าเจ็ด นะคะ เอ บี บี สองสี่ห้าเจ็ด หรือว่าจะโทร ศูนย์หกสี่ แปดสามหนึ่ง ศูนย์สี่เก้าเจ็ด ค่ะ ศูนย์หกสี่ แปดสามหนึ่ง ศูนย์สี่เก้าเจ็ด จ้าพี่น้องแอดเข้ามาก่อนบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันมาสอบถามได้ค่ะพี่น้องหรือว่าสิโทรมาก่อนคานพิมพ์เด้บางสิโทรมาถามก่อนแล้วก็จังแอดไลน์เข้ามาเนาะ
อืม
คันว่าเพิ่นอยากได้แล้วก็แอดไลน์เข้ามามาซื้อไปกินพี่น้องของแซ่บนำมาฝากมาต้อน
พี่น้องเพิ่นกินแล้วเพิ่นสั่งมาอีก
<laughs> จ้ะอ่าเพิ่นสั่งเพิ่นสั่งมาหลายตัวคนที่ว่าเพิ่นได้ของแล้ว เอฟ ซี ที่เพิ่นได้ของแล้วได้ปลาแล้วเพิ่นเห็นว่าโตปลามันงามแล้วก็ประกอบอาหารแล้วแซ่บ
ครับ
ก็สั่งเขามาสั่งเขามาหลาย
สั่งซ้ำมาแสดงว่า มันแซ่บครับพี่น้องครับ
จ้ะ
แซ่บ
ไม่ว่าจะเป็นป้าศรีแล้วก็คุณอนงนี่แหละ
อืม หลายคนเลยล่ะ
คุณป้าอนงโอ้ยหลายคนนะคะพี่เปิ้ลนะคะแล้วก็ผู้ที่ว่ายังบ่ได้รับของอีกเด้พี่น้อง
อืม
หลายคนที่ว่าเพิ่นทักเขามาน่ะเพิ่นเห็นสินค้าใหม่มาเรื่อยๆคือจังรอบที่สิบสองนี่วันที่สิบสองนี่วันศุกร์นี่ค่ะรอบนี้นะคะผู้ใดผู้ใดที่ว่าเขามาสั่งปลาเด้อพี่น้องแพรวสิส่งวันศุกร์นะคะต้องโอนจองก่อนเท่านั้นเพราะว่าปลาเราจะตากจำนวนจำกัดนะคะบ่ตากเพื่อพี่น้องคันตากเพื่อแล้วมันสิมันสิโดนโพดนะคะ
อืม
มันสิเก็บไว้แล้วมันสิกินหมูเนาะบ่คือเฮาตากสดๆแล้วก็ส่งให้ เอฟ ซี เลยจังซี่นะคะได้กินของดีเนาะของแซ่บพร้อมนะคะสดๆใหม่ๆเลย
ไม่มีปลาเก่าครับ มีแต่ปลาใหม่
บ่มีปลาเก่าเด้อค่ะมีแต่แบบตากใหม่ส่งตากใหม่ส่งเลยค่ะ
คือผู้ลางคนเพิ่นสั่งมาสต๊อกไว้เนี่ย คือส่งเป็นมื้อมื้อไว้สั่งมา เฮาบ่เฮ็ดซั้น
อันนี้อันนี้เราบ่ส่งเป็นมื้อนะคะเราบ่ส่งเป็นมื้อเราจะส่งเป็นรอบคือจังเมื่อกี้มื้อวานนี่ไปส่งรอบวันจันทร์นะคะรอบนี้ก็จะส่งวันศุกร์ส่งแล้วอาจจะล่าช้าก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะก็ได้รับทุกคนค่ะผู้ใดบ่ได้รับก็ติดต่อขึ้นมาเดี๋ยวแพรวสิจัดการให้นะคะ
ครับ
บ่ต้องห่วงอีหยังแพรวสิรับผิดชอบหมดนะคะบ่ว่าจะเป็นของเสียหายหรือว่าจั่งใดนะคะรับผิดชอบค่ะ
สบายใจ
สำบายใจได้ค่ะย่านเพิ่นคิดนำนะเอ๊ะสั่งปลาแพรวพราวไปแล้วยามใดสิได้กินน้อนะคือเราส่งของเป็นรอบบางทีเพิ่นลืมไง
ได้หมดครับ ได้หมด
เพิ่นลืมว่าอั่นเฮาแพรวก็แจ้งอยู่ว่าส่งรอบวันนี้วันนี้วันนี้จั่งซี้นะส่งรอบวันจันทร์นะคะส่งรอบวันศุกร์นะคะแต่ว่าเพิ่นลืมคิดพ้อ
อืม
ว่าเราบอกเพิ่นก็เลยทวงปลาแหน่ก็บ่เป็นหยังค่ะ
<chuckles>
อ่า เฮาก็จะส่งให้ตามรอบแต่ว่าถึงแน่นอน จะเป็นใช้เวลาแน่ในการตากปลาหาปลานะคะ
อืม
เพราะว่าปลานี่มันบ่แม่นปลาเลี้ยงค่ะพี่น้องปลาธรรมชาติ
น้ำไม่กินนะครับ
อิ่มแล้วเด้
อืม
โอ้ย ให้ข้อยเว้าผู้เดียวเว้ย
คือปลาที่เลี้ยงอะมันสามารถสั่งได้จับได้ตลอดแต่ว่าปลาธรรมชาติเนี่ยเป็นฤดูกาลหมานจั่งได้เนี่ย
บ่คือปลาเลี้ยงแล้วปลาเลี้ยงนี่เอายามใดก็ได้เด้ค่ะ
อันใดก็ได้
จ้ะ
นะครับเนาะอ่ะอย่าลืมทักมากกันแล้วกันนะครับ
อิ่มแล้ว
ไอ ดี ไลน์ เอ บี บี สองสี่ห้าเจ็ด นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เบอร์โทรครับ
ศูนย์หกสี่แปดสามหนึ่งศูนย์สี่เก้าเจ็ดค่ะพี่น้อง
อ่า
ค่ะ
อ่ะติดต่อกันเข้ามา
มื้อนี้ ลา เอฟ ซี ไปก่อนมื้อนี้
ไปใส่ละ
ไปเฮ็ดงาน
โน้ตงาน
จ้ะ
อ่ะลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืม
กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างกดแอดไลน์โทรมา <laughs> ซื้อปลากันนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะเขากำ
ั บ